แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าบอกเลยค่ะวันนี้ฟินมากค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนปกติทุกวันจันทร์เนี่ยคนทำงานก็จะแบบไม่ฟินโอ้โหเหนื่อยอย่างเงี้ย
ป๊อปปี้เห็นข้างหน้านี้ไหมจะไม่ฟินได้ยังไงไหวคะน่ากินมาก
จริงๆผมก็ฟินนะแต่ผมไม่แสดงอาการเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะจะได้มาฟินกับซูชิแบบอร่อยๆพร้อมๆกันแต่ไปพบกับคุณแพมก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ฝั่งด้านนี้ก็ฟินเหมือนกันค่ะ เพราะของรางวัลที่จะแจกในวันนี้ เป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮม โอ้โหทำไมดีงามขนาดนี้ จะบอกว่าสวยมากนี่กดปุ่มตรงนี้เปิดมาแบบนี้นะคะ ที่บอกว่าลดน้ำตาลได้เพราะเจ้าสิ่งนี้นั่นเอง ใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าของเรา รับรองฟินแน่นอน ส่วนวันนี้เดี๋ยวไปฟินกันต่อกับ Fin Sushi ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับดรวรเทพค่ะ เจ้าของร้าน Fin Sushi ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค
ขออนุญา
ะ
รับ
ตเรียกด็อกเตอร์เลยนะครับ
ครับ
อยากทราบเลยว่า Fin Sushi เนี่ยจุดเด่นเขาคืออะไร
อืม
ของผมเนี่ยนะฮะจุดเด่นของเราคือวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบนะฮะผมเนี่ยไปเลือกวัตถุดิบเอง
อืม
จากที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
บินไปเลือกเองกับตัว
ใช่ครับอย่างเงี้ย
เวลาประมูลปลาก็ไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไปด้วยฮะที่นี่ตลาดปลาโอซาก้าเลยครับ
ว้า
โอ้
นะครับแล้วก็แม้แต่เนื้อเนี่ยเราก็ไปดูฟาร์มวัวด้วยตัวเองเลย
ว โอ
เพราะว่าต้องการวัต้ถุดิบที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าของเรานะครับ
เห็นว่าอยากจะให้ความรู้สึกเหมือนคุณแม่ทำอาหารให้กับลูกๆโอ้โห
ใช่ใช่ครับคือ ความเป็นฟินของเราเนี่ย
ครับ
ต้องเริ่มแรกก่อนนะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็อาหารที่ไหนอร่อยผมจะตามไปทาน
อื
อื
นะครับ คุณแม่เนี่ย
ม
ม
พาไปทานอาหารญี่ปุ่นตั้งแต่ตอนเด็ก
อ๋
ครับ
นะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจหลงรักอาหารญี่ปุ่นมากๆนะครับ
อ ค่ะ
พอโตขึ้นก็เกิด passion นะฮะในการอยากทำอาหารญี่ปุ่น
เออ
ให้ร้านเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนให้ทำคนในครอบครัวทาน
อ
เอ้
ให้คุณแม่ทานื
ม
ย
มันเกิดมาเป็น Fin Sushi ขึ้นมานะฮะ
โอ้โฮแล้วอย่างงี้มาที่ร้านทั้งทีต้องสั่งเมนูไหนอันแรกเลยคะดรคะ
ครับ ครับต้องอันนี้เลยครับ
ชื่ออะไรครับ
เมนูนี้คือ Fin Sushi เซตนะฮะ คืออย่างที่บอกเนี่ยอาหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องสด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วผมบินไปเลือกมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีความสดความอร่อยได้เลยนะครับ
น่าทานมา
นะครับ
ก น่าทานมากจริงๆ
อืม
ในนี้มีอะไรบ้างอะคะดรเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็มี ชูโทโร่โอโทโร่นะครับแล้วก็มี
อื ม
กุ้งโบตันนะฮะมีอา
ครับ
ค่ะ
กามิมีหอยเชลล์มีหลายอย่างเลยนะ
อันนี้คือตัวท็อปของอาหารญี่ปุ่นที่เขาบอกว่ากินแบบ
ใช่ครับ
อ๋อ
ซาชิมิต้องแบบนี้
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้จานเท่าไหร่ฮะ
อันนี้นะฮะก็ประมาณพันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
ฮะ เดี๋ยว
ครับ
เฮ้ย
นะคะ
ครับ
จานใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ใหญ่มากขอชิมสักชิ้นได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
อ่ะ
<chuckles> เจ้าของอนุญาตแล้ว ขอลองอันนี้เลยชอบม
แหม เนียนชนะละแห
ครับ
าก
ม
ชูชูโทโร่ครับ
อ๋อ
อ่ะระหว่างนี้ฮะ มาเมนูต่อไปให้เราหน่อยพอมาเป็นคำแบบข้าวปั้นแบบนี้
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
พอหลังจาก เอ่อเป็นซาซิมิแล้วเนี่ย
อืม
คนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบทานซูชิเพราะว่าเขาชอบทานกับข้าว
ครับ
ข้าวของเราเนี่ยมีสูตรพิเศษ นะมีรสชาติเปรี้ยวหวานที่กำลังดี
คือ
อื
เปรี้ยวหวาน
ทำให้ชูรส
ม
นะ
อ๋อ
ทำให้ชูรสเนี่ยปลาเนี่ยเด่นมากขึ้นและอร่อยมากขึ้น
นิดนึง
นะครับ
นิดนึงพี่ฝนเมื่อกี้ยังไม่ได้ทานแบบเป็นข้าวนะเป็นยังไงแบบซาชิมิ
อืม โอ้โฮ สดมาก
ครับ
แล้วความสดอะ มันอร่อยอยู่ในตัวมันอยู่แล้วอะ ชูโทโร่ มันชอบมาก
ครับ
คือมันจะมีความมันโดยเฉพาะตัวเขา
ใช่ใช่ครับ
มันต้องสดแบบเนี้ยคุณผู้ชม อาหารญี่ปุ่นมันถึงจะอร่อยแบบเนี้ย
เรียกได้ว่าสดกว่านักเลงตอนนี้ก็คือปลาของพี่
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะ
ครับ
ดังนั้นเรามาต่อตรงเรื่องของนี่นะฮะซูชิหน่อย
อืม
ครับ
เออยังไงนะฮะมันชูความโดดเด่นของตัวปลา
คือ
เหรอฮะ
สูตรน้ำข้าวของเราเนี่ยที่ทำซูชิเนี่ย
ครับ อืม
จะต้องเป็นสูตรพิเศษของเรานะครับแล้วก็มันมีความกลมกล่อมอร่อย
อืม
อ
และข้าวจากญี่ปุ่นเนี่ย
ืม
เราไม่ทำจนแน่นเกินไป
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะนุ่มนะครับและเวลาทานเนี่ยมันก็จะละลายในปากด้วย
ละลายในปากอื
โอ้โ
ใช่
ม
ฮใช่ คำนี้แหละละลายในปาก ที่กินไปเมื่อ
ได้เลยใช่ไหม
<laughs> ครับ
กี้ละลายในปากใช่
ครับ
<laughs> แต่จริงๆจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่มาเป็นอย่างนี้เลยครับ
มันมันคือยังไงนี่คือเนื้อปลาอะไรฮะอันเนี้ย
เออ
อันนี้คือปลาทูน่า bluefin เราเนี่ยตัดเขาเรียกว่าทูน่า box นะฮะทูน่า bluefin
ครับ อ่ะปลาทูน่า bluefin
เออทูน่า bluefin
อ่าเป็นสายพันธุ์ของมัน
อ่าจักรพรรดิของปลาดิบนะฮะที่คนญี่ปุ่นชอบทานที่เรียกว่าราชาของปลาดิบเนี่ยก็คือ
อืม
ค่ะ
ส่วนท้องของทูน่า
อ
เรียกว่าส่วนโอ
ืม
อืม
โทโร่
ครับ
นะครับส่วนนี้เราก็ ตัดมาขายเลยนะฮะแล้วก็เป็นชิ้นเลยเพราะฉะนั้นล่าสดมันจะสดกว่า
โอ้โ
สด
อ๋อ
ฮ
กว่ามาเป็นแช่แข็งนะฮะอันนี้อันนี้คือสดนะฮะ
ครับ อ๋อนี่มาแบบสดๆเลย
ครับใช่ครับ
คิดดูสิมาขนาดเนี้ย จะไม่สดได้ไงคะคุณผู้ชม
เออ
ครับ
น่าทานมาก
ผม ผมไปประมูลปลานะฮะที่ตลาด
ค่ะ
ครับ
ปลาโอซาก้าเนี่ยเสร็จประมาณตีห้า
อืม
พอหกโมงเนี่ยขึ้นเครื่องบินเลยนะฮะ
อุ้ย
ประมาณบ่ายสองเนี่ยมาถึงเมืองไทยเลย
โอ้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเหมือน รสชาติเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ครับใช่ครับอ่าแล้วซัพพลายเออร์มาส่งเราไม่วันนั้นก็วันรุ่งขึ้นได้ปลา
อ๋อ
โอ้โห
ตรงนี้มาเลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็สดเหมือนเวลากินอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยครับ
อ
การันตีความส
นี่
า
ดดังนั้นเห็นว่าอันเนี้ยมันคือเรื่องของซาชิมิที่เกี่ยวกับปลาแต่ร้านพี่เนี่ยไฮไลท์คือเรื่องของเนื้อ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
มันยังไงไหนอธิบายซิอันนี้อันนี้อ่านเริ่มนี้เลย
ครับ เนื้อที่เราใช้เนี่ยนะเป็นเนื้อเอ
ครับ
ห้า
โอ
อื้
ก็คือ
ม
เป็น เอ ห้า เลยนะครับ
สูงสุดแล้วล่ะของ
อ่าสูงสุดเลย
คือท็อป
ญี่ปุ่นเขา
ครับจากเมืองซากะนะครับก็
นะ อืม
อืม
ติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับมันจะมีมันแทรกกำลังดี
ค่ะ
นะครับแล้วเมนูไฮไลท์ของเราก็คือซูชิเนื้อวากิว
อืม
เอ ห้า
เห็นบอกว่าวันนี้พาพี่เชฟมาด้วยช่วย
ใช่ครับ
burn ให้หน่อยได้ไหมคะพี่เชฟขา อยากจะชิมสักนิดหนึ่ง
<laughs>
อันนี้คือความต้องการส่วนตัวของพี่ฝนนะฮะ
นะ
แหมคือเห็นเชฟอยู่ฝั่งนู้นหน่อยขอร้องเขาเชียวนะ
นิดหนึ่ง คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพด้วยไงว่า เนี่ยเวลาไปทานที่ร้านเขาก็จะ burn ให้เราแบบเนี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าระดับความสุกจริง ๆ แล้วไม่ต้องมาก
ไม่ต้องมาก
อืม
แล้วเวลา burn แล้วมันจะได้ความหอมคุณฝนจะได้กลิ่น
ใช่ครับ
มันของเนื้อ
อ๋อ
หอมไหมฮะ
ตอนเนี้ยมาแล้วค่ะ เพราะฝนอยู่ใกล้เชฟที่สุด
ครับ
หอม ป๊อปปี้ชิมไหมคะ
เอาเลยพี่ฝน
อา
วันนี้ให้พี่ฝนเลยนะ
ได้
ครับ
เจ้าแม่ของเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนราคาเนี่ยของเป็นเนื้อสเต็กวากิว
เลยค่ะ ดี
เอ ไฟว์ แบบเนี้ยราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพูดเลยหรือเปล่าฮะ
จริงๆครับ
ปกติเป็นพันนะครับ
โอ้
ครับใช่
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท และเป็นเมนูที่ขายดีมาก
ทำไมเราถึงขายไม่แพงได้อะคะ
โอ้โฮ
ๆผมเนี่ยผมขายเนื้อให้กับเอ่อเมืองซากะนะ
อืม
จนสหกรณ์ของญี่ปุ่นเนี่ยมามอบรางวัลในนี้ให้เลย
ว้าว
ไหนฮะนี่เหรอครับ
ครับเพราะ
โอ
คือรางวัลอะไรครั้บ
ฉะนั้นเนี่ยเราเรารางวัลว่าเราขายเนื้อของแท้มีคุณภาพดีแล้วก็ขายในปริมาณที่มาก
อืม ครับ
นะปีหนึ่งหลายร้อยกิโลนะฮะ
โอ้โฮแสดงว่าเราเป็นคนคัดเลือกของดีๆให้กับคุณลูกค้าได้ทานกัน
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ราคาเราพิเศษ
อ
เราก็เลยมาเสิร์ฟ
ืม
อ๋อ
ต่อลูกค้าได้ในราคาที่เข้าถึงได้นะครับ
อืม
นี่นี่คือความนี่เป็นจุดเด่นของร้าน Fin Sushi ดีกว่า
ขอ
ครับ
นะฮะของดีเกรดพรีเมียมราคาจับต้องได้
อนุญาต
ใช่ฮะ
และวันนี้พี่ฝนจะจับต้องด้วยปากฮะ
จ้ะ
ว่ารสชาติของเนื้อวากิว
<laughs>
เอ ไฟว์ เขาเนี่ยจะขนาดไหน
ครับ
นะฮะให้พี่ฝนลองพิสูจน์นิดนึงนี่ โอ้ฟินตายเลยนะฮะพี่ฝนฟินตายเลยเนี่ยผมตายเลยตอนนี้ไม่ได้ฟินกับใครเลยเนี่ยตอนนี้ไม่ได้กินเลยนะ
อื ม
<laughs> เป็นยังไงจ๊ะโอ้โห
อืม บอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องเคี้ยวแค่เอาลิ้นไปสัมผัสรสชาติเนื้อ
ครับ
เนื้อมันละลายในปากแล้ว
ใช่
เออ
ใช่ครับ
จริงๆเขาต้องกินทั้งคำ แต่ฝนเกรงใจว่าถ้าทานทั้งคำเนี้ยเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
<laughs>
อ๋อ
ครับ
มันใหญ่มาก อร่อยมากเลย
อันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่านี่คือแบบ à la carte ก่อน
ครับ
คนที่มากินแบบเป็นคำๆได้เหมือนกัน
ใช่
แต่ที่ร้านเห็นว่ามีบุฟเฟ่ด้วย
ใช่
แนะนำเราหน่อย
คือตอนนี้มีลูกค้า ที่เป็นสายบุฟเฟ่
ครับ
ค่ะ
ชอบกินหลากหลาย
ค่ะ
เออ
นะถ้าสั่ง à la carte เนี่ยจะกินได้น้อยเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็เลยมีสายบุฟเฟ่ด้วย
อา
ให้คนเริ่มทานได้
อืม
มีแบบไหนยังไงบ้างคะ
ทานนะ ก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยสองเก้าเก้า
มีราคาไหนบ้าง
ฮะ เดี๋ยวฟังผิดหรือเปล่าคะ
สองเก้าเก้านะฮะสองร้อยใช่ครับ
สองเก้าเก้า ทานอะไรได้บ้างคะ
โอ้ก็มีเยอะมีเทมกุ้งเทมปุระมีปลาย่างมีสเต็กมีอะไรหลายอย่างเลยนะยกเว้น
อืม อ่า
อืม
ซาซิมิ
อ๋
อ๋อ โอเค
อ่าราคาที่สองคือห้าร้อยสิบเก้าบาท
อ
ค่ะ
ครับอันนี้มีอะไร
ห้าร้อยสิบเก้าบาทมีซาซิมิเพิ่มขึ้นมา
อื
ได้ทาน
ม
คนที่ชอบ
ซาซิมิสดๆแบบนี้แล้ว
ใช่ฮะ มีแซลมอนมีทูน่ามีซาซิมิด้วยหลายอย่างเลยครับ
ว้
ครับ
ก็คือเป็นตัว
าว
top เข้ามาอีก
อ่า
แต่ top ที่สุดเลย
ไฮไลท์ของมันก็คือ แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้าเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
อืม
นะถ้าใครมาทำแปดแปดเก้าเนี่ยก็จะได้ปลาไหลเนี่ยทั้งตัว
โอ
เฮ้ยทั้งตัวงี้เลย
้
หอยนางรมอย่างเงี้ยนะญี่ปุ่นเนี่ยทานเท่าไหร่ก็ได้
ฮะ
โอ้โห
นะครับแล้วก็มี
เป็นบุฟเฟ่ต์อะ
บุฟเฟ่ต์แล้วก็มีเซตซาซิมิซึ่งมีหอยเชลล์ด้วย
อื
นะครับมีกุ้งหวานอาไมบิ
ม
ค่ะ
รวมถึงมีซูชิโฟกาด้วย
โอ้โหโฟกา
อุ๊ย
นะ
มีโฟกาด้วย
ครับ
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
คือ คือผมเป็นคนชอบทานโฟกามากวันนี้นี่คือไม่ได้เอามาโชว์
ไม่ได้มาโชว์นะครับ
นะฮะคือราคาย้ำอีกทีนะฮะสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้าครับ
อืม
โอ้โห
ทานได้นานแค่ไหนคะบุฟเฟ่ต์
อืม
ก็ชั่วโมงครึ่งฮะ
ชั่วโมงครึ่ง โอ้โฮ ให้เวลาเต็มๆ ฟังอย่างเงี้ยอยากจะไปทานที่ร้านแล้วต้องไปที่ไหนบ้างคะ
ใช่
ครับ
ดอกเตอร์
ตอนนี้เนี่ยร้านแรกของเราอยู่ที่ระยอง แล้วเราก็มีที่โคราชเชียงใหม่ด้วยที่
อืม
ค่ะ
กรุงเทพด้วยนะแต่ร้านเนี่ยไฮไลท์ของเราเนี่ยน้องใหม่ล่าสุดเลยอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชาช
ครับ
อ๋
ั้นสาม
อื
อ
ม
นะฮะ เอ่อตอนนี้คนต่อคิวเลยขายดีมาก
นี
อ๋อ และ
่
ๆมีแปดสาขาแล้วครับ
และในกรุ
เจ็ดสาขาแล้ว
โอ้แล้วในกรุงเทพอยู่ตรงไหนนะคะ
เอ่ออยู่ที่ ข้างแฟชั่นไอแลนด์ครับ
อ๋ออะที่ถามเพราะว่าเดี๋ยวจะไปค่ะ
เออ
เพราะว่าอร่อยมากถูกใจมากค่ะ
<laughs>
ครับ
ครับผม
ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ เบอร์ติดต่อหรือว่าตามหน้าจอได้เลยใช่ไหมคะดร
ตามหน้าจอได้เลยครับ
อา
อ่ะวันนี้ขอบคุณดรมากๆเลยครับ
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่
ครับคุณครับ
มากค่ะ
แนะนำซูชิแบบฟินๆให้เรา
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เชฟด้วยค่ะ
นะครับแล้วช่วงหน้านะครับผมคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่ามีของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมพักสักครู่ครับ
ครับ
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะจากร้านไข่เค็มดินสอพองใบเตย by ฟาร์มดักค่ะบอกเลยว่าไข่เค็มที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนเพราะเขาเอาเอกลักษณ์นะคะของจังหวัดลพบุรีก็คือดินสอืพองนะคะมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำ
อืม ค่ะ อ ม อา
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยใช้ใบเตยเพื่อทำให้ไข่เค็มของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นคาว
โอ้ ดี
จริงแล้วดินสอพองนะคะก็จะช่วยทำให้ไข่เค็มเนี่ยเวลากินเข้าไปนะคะจะมีความละมุนเพราะฉะนั้นมันจะไม่สากลิ้นและสามารถเอาไปทำหลากหลายเมนูเนี่ยแบบนี้ราคากล่องนะคะแปดสิบบาทเท่านั้นได้หกฟองแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ อา ค่ะ
ระดับความเค็มสามารถเลือกได้ถ้าเรารอประมาณ ห้าถึงสิบสอง วันสามารถเอาไปทำพวกไข่ดาวพวกเบเกอรี่ได้เลยหรือถ้าเราต้องการให้เค็มไปกว่านั้นก็รอได้จนถึงประมาณหนึ่งเดือนแต่ถ้าไม่อยากให้เค็มแล้วทำยังไงดีเอาดินสอพองไปล้างออกแล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลย
อา ค่ะ อืม อา อ๋อ เลือกระดับความเค็มได้ด้วยตัวเอง
อาแต่วันนี้เวลาน่าจะไม่พอพี่น้ำฝนค่อยกินแบบว่า
ดี่มาก ได้ค่ะ
ทีหลังก็ได้เนาะวันนี้แต่โปรโมชั่นวันนี้บอกเลยว่าดีงามมากๆนะคะบอกเลยว่าถ้ามาจากรายการแซ่บพาซ่าค่าส่งลดไป
ได้ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอถ้าเข้าไปกดไลค์นะคะที่ฟาร์มดักใน
อืม
Facebook ของเขาเนี่ย
ค่ะ
ค่าส่งไม่ต้องจ่ายเลยไม่คิดตังค์เลย
ไปกดไลก์เฉยๆอ้อ
ไปกดไลค์ตอนนี้เลยค่ะแล้วก็รีบโทรมาเลยนะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง ห้า สี่ สอง ค่ะรับรองอร่อยฟิน
ใช่
มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาขายของของแพมแล้วนะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืมมาเลยครับวันนี้จับชื่อมา
มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
โอ้โหพี่ฝนผมฝากหน่อย
ได้เลยค่ะวันนี้ผู้โชคดีค่ะ
นะครับ
คุณอิงทิราวงศ์สุภานิชกุลค่ะ
นี่นะครับวิธีร่วมสนุกง่ายๆครับตั้งแต่ครบรอบไปนะฮะก็เราก็ยังแจกกันอยู่ทุกวันโดยการที่คุณสแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลย
ใช่แล้วง่ายๆแบบนี้
นี่
เรายังคงแจกกันต่อเนื่องนะคะ รับสายแล้ว
รับแล้วด้วยโอ้เร็วมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอิงทิราโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ ดูอยู่พอดีเลยค่ะ
โอ๊ย พี่อิงทิราจ๋า
เปิดทุก เปิดทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ
เปิดทุกวันแล้ววันนี้ไม่ได้เปิดแล้วดูธรรมดานะ เพราะว่าโทรมาหาเลย
ใช่โชคดีตกใจเชื่อค่ะ
ครับ
เพราะว่าส่งไปทุกเดือนเลยอะค่ะ
อ่า
ส่งทุกเดือนเล ย
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ส่งมา น่ะ ส่งมาขยันส่งมายังไงวันหนึ่งต้องได้ค่ะพี่อิง
ใช่
ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าได้
ทิรา พี่อิงทิราอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
จังหวัดสตูลค่ะ
เชื่อเถอะครับผมว่าได้แล้วจริงๆ
เราที่ไหนนะคะ
สตูลค่ะ
สตู
สตูลโอ้โห
ลทางใต้เลย
ค่ะ
วันนี้โทรมาแจกไปเลยค่ะ หม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮ
โอ๊ย
ม
อยากได้มากเลยอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
เย้
ยินดีด้วยนะคะพี่
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ผม
ค่ะ
ค่ะ
และทางช่องสามฮะเรามีละครสนุกๆครับผม Help Me คุณผีช่วยด้วยตอนสองทุ่มครึ่งนะครับทุกวันจันทร์และก็อังคารผมบอกเลยพี่เต๋อของเราหล่อมาก หล่อมากโอ๊ยตายแล้วกรี๊ดกราด
อืม จริงค่ะ จริงค่ะ ต้องดูนะคะคุณผู้ชม ส่วนวันนี้เวลาเราหมดแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า